สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราอยู่กับคุณโอโนสนะฮะหรืออ่านว่า ONOS ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะผมขออ่านว่า ONOS ละกันนะฮะเล่นเป็นโปรตอสสีแดงที่ฝั่งซ้ายล่างนะครับผม ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับคุณแดนนะฮะเป็นเซิร์กสีน้ำเงินที่ฝั่งขวาบนนะครับผมอยู่ใน map Alcyone LE นะครับซึ่งเป็น map ที่มีหอเซลนาก้าอยู่กลาง map อย่างนี้เลยนะฮะก็เป็นแมตช์ PVZ นะฮะโปรตอสปะทะเซิร์กนะครับผม เราก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่รู้สึกว่า น่าจะยาวนะฮะจริงๆ <coughs> จริงๆ ถ้าดูก่อนกดเข้าคลิปเนี่ยมันก็น่าจะบอกเวลาของคลิปอยู่แล้วแหละว่ามันยาวขนาดไหนนะ เอาเป็นว่าเกมนี้ก็คือเกมยาวนะ <laughs> บอกเลยแล้วกันนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น ไม่ใช่น่าจะหรอกคือมันเป็น PVC late game แน่นอนครับผมบอกเลยนะเรื่องนี้อ่ะมาดูกันนะครับว่า late game นี้จะเป็นอย่างไรนะครับผม ตรงนี้ลง Cyber Core ฝั่งสีแดง wall บ้านตรงนี้เลยนะฮะตามสูตรของ Protoss นะครับ แต่ว่าวิธี wall บ้านเนี่ยจะมีอยู่ 2 วิธีหลักๆนะของ Protoss ก็คือการ wall โดยที่จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับช่องแคบคอขวดตรงนี้นะฮะโดยที่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า choke point นะฮะถ้ามันกว้างคุณอาจจะใช้2 gateway แล้วก็1 Cyber Core ก็ได้นะฮะแล้วก็จะเหลือทางผ่านเล็กๆน้อยๆให้ unit มันเดินผ่านได้นะ <coughs> นั่นแหละครับแต่ว่าถ้าหากว่ามันแคบก็อาจจะทำงานยากอยู่นะนี่อาจจะใช้แค่1 gateway แล้วก็ Cyber Core ก็ได้ แต่ดูทรงแล้วตรงนี้น่าจะสร้าง gateway ตรงนี้ได้อีกสักที่หนึ่งละมั้งมั้งนะ หรือเปล่า เดี๋ยวนะขอคำนวณแป๊บถ้าประมาณนี้ unit อาจจะวิ่งออกไม่ได้ โอเค ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อ่ะฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ลง base 2แล้วนะคุณแดนก็ตามปกตินะครับ ตรงนี้มีspeedling กำลังมานะครับผมใช้ Zergling skin mutate ด้วยนะฮะ mutate ใช่ไหมว่า mutate ใช่ใช่ใช่นะskin ปลดล็อกตอนที่คุณเล่น Zerg ได้เลเวลเท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้นะ <laughs> แต่ว่าตรงนี้นี่เขาลงเป็น pylon นะครับผม โอ้ ถ้าเป็น shield battery นี่ผมว่ามันจะมีประโยชน์กว่านี้นะ เออ Stargate โอ้โห อย่างไวเลยนะฮะ double gas Stargate ตรงนี้ อ๋อ มาลง shield battery ตรงนี้ โอเค แต่ว่าฝั่งสีแดงเขาไม่ scout เลยนะ มีแต่สีน้ำเงินนะฮะ ส่ง Overlord มา scout แล้วตรงนี้ก็มี Zergling ค่อยๆ กระดึบกระดึบมาด้วยนะฮะ แล้วในบ้านฝั่งสีแดงมีแค่ Stalker ด้วยนะ แล้ว Stalker มันเป็น unit ที่มันแพ้ทาง Zergling นะฮะ ด้วยจำนวนแล้วก็คุณสมบัติที่เป็น unit ประเภท light ด้วยนะ ไม่ใช่ armor นะ นั่นแหละ โอ้โห อย่างเยอะเลย แต่ Shield Battery ออกมาได้ทันนะฮะ ยืนสามารถที่จะยืนได้อยู่นะฮะ โอเค ยืนยันได้อยู่ ยืนยัน สามารถที่จะยืนอยู่ตำแหน่งนี้และสามารถยันกองทัพไว้ได้ ประมาณนั้นแหละ ไม่ใช่ยืนยันที่แปลว่า confirm นะฮะ เดี๋ยวมันต้องมีคนเล่นมุกนี้แน่นอนนะผมว่านะ อ่ะ Stargate มาแล้วนะครับ เปิดเป็น Void Ray นะฮะ โอเค Warp Gate ก็กำลังมาตรงนี้กดอะไรครับ Stalker มาด้วยนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินเห็นแล้วนะครับ ว่าเขาเล่น Stargate นะ ก็เลยกดสปอร์ลงมา 2 จุดนี้นะฮะ base 3ก็กำลังมา คิดว่า base 3เสร็จแล้วก็น่าจะลงสปอร์ด้วยนะ เป็นอาวุธต่อต้านอากาศยานนะ Void Ray ไม่ใช่ Oracle ฝั่งสีแดงเล่น จะว่าแปลกมันก็แปลกนะ โอเค Void Ray ออกมาบินหา Overlord เลยนะฮะ เผื่อจะเจอนะฮะ มันอยู่นี่นะครับ Overlord อ๋อใช่ครับ แบบนี้มีแก๊สม่วงด้วย ลืมพูดไปได้ยังไง Rich Vespene Geyser นะฮะ นั่นแหละ ก็จะเก็บแก๊สได้เยอะกว่าบ่อเขียวนะ ตรงนี้ว่าไง Overlord บึ้ม supply ยังไม่บล็อกนะฮะ โอเค ได้อยู่เลยตรงนี้ เอาตรงนี้ฝูง Zergling นี่หว่า Zergling ตรงนี้แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย Overlord อ๋อโอเค ไหนมาดูซิกองทัพฝักสีแดงตอนนี้มีอะไรเพิ่มเติมมี double Stargate นะครับเพิ่มเติม โอ้โห น่าสนใจ ฝั่ง Protoss เนี่ย ถ้าหากว่าขึ้นทัพอากาศได้แบบเยอะๆเมื่อไหร่นี่คือหายนะเลยนะฮะ แต่ฝั่ง Zerg นี่สามารถแก้ทางได้โดยการรีบขึ้น Spire นะ ขึ้น Spire แล้วก็สร้าง Corruptor นะ ซึ่งดูทรงแล้วอาจจะเป็น Spire นะ เขาจะเล่นแบบเป็นRoach Ravager แล้วก็ต่อไปหา Broodlord นะ เป็นเขาเรียกว่าอะไร composition เป็น tech ใช่ไหมหรือ build order เขาใช้คำว่าอะไรวะผมจำไม่ได้ แต่มันประมาณว่ามันเป็นการเปิด tech ไปหา Overlord แบบคลาสสิกไม่ใช่ Overlord Broodlord พูดผิดนะฮะ Roach Ravager Broodlord นะฮะเป็นกองทัพที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะ และถ้าได้รับการ support จากพวก Infestor หรือว่า Viper เนี่ยยิ่งน่ากลัวนะโอเค ว่าไงครับ Zergling วิ่งมา scout แล้วก็เจอยิงไปนะฮะ เรียบร้อยครับ Nexus ลงแล้วนะฮะ ไม่สามารถ deny Nexus ไปได้นะตรงนี้มีการ โอ้ ดึงคนงาน ดึงมาเลยนะฮะ มันต้องอีกสักพักนะฮะกว่าจะเสร็จ อย่างนี้เนี่ยทำให้การเก็บแร่มันถูก delay ไปนิดหนึ่งนะ แต่ว่า base 2นี่มีอยู่ 13 ตัวก็โอเคอยู่นะ ดึงได้อยู่ ส่วนตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีแดงลงอะไรฟลิโอ้โห Fleet Beacon โอ้โห อย่างเร็วเลยฮะ ชัดเจนครับ ขึ้น Carrier ไม่ก็ Tempest แน่นอนนะ แต่ดูทรงแล้ว Carrier นี้น่าจะเหมาะกว่านะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดง เอ้ยทุยฝั่งสีน้ำเงินเขามา scout เพิ่มเติมหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่นะ โอเค ว่าไงครับ ตรงนี้ขึ้นบวก1โจมตีระยะไกลแล้วก็เกราะภาคพื้นดินนะฮะ มีการลง Hydralisk Den อยู่นะครับ โอเค unit ที่เอาไว้ counter Skytoss นะฮะ <laughs> แล้วก็อัปเกรด Speed Roach กำลังมานะครับ ว่าแต่เขามี Roach มาสักตัวหรือยัง ยังไม่มีนะครับ ส่วนฝั่งสีแดงมี Stalker 2ตัว แล้วก็ Void Ray 2ลำนะฮะ ตอนนี้ Carrier กำลังมานะฮะ เอาจริงๆนะ ผมว่าฝั่งสีน้ำเงินเนี่ย ถ้าหากว่าบุกเข้ามาโจมตีได้นี่คือชนะเลยนะครับ จุดนี้เพราะว่า unit เขาน้อยมาก ฝั่งสีแดงแบบ ทุ่มทรัพยากรทุกอย่างเพื่อที่จะขึ้น tech Stargate เลยนะฮะตอนนี้ แต่เขาไม่เก็บแก๊สด้วยอะ2บ่อเนี้ย ต้องเก็บนะจริงๆแล้วอะโอ้โหแล้วตัวเก็บแร่เยอะมากนะตั้ง19โอเคกว่าจะดึงไปเก็บได้นะฮะ ต้องให้บอกนะครับผม <laughs> โอเค Photon Cannon ถ้าจะให้ดีต้องลง Shield Battery ด้วยนะ บริเวณนี้ ส่วนฝั่ง Zerg นี้ว่าไงครับ อันนี้อะไรนะโอ้ Infestation Pit Viper มาแน่ครับ ยังไงก็ต้องมาครับ เอาไว้ดึงนะฮะ ดึงให้แบบพวก Carrier หรือว่าพวกVoid Ray เนี่ยเข้ามาอยู่กลางดง Hydra นะ นั่นแหละครับ แต่ว่าตอนนี้มันออกมาสักลำหรือยังแล้วคือเขากดสร้างแต่เขาไม่ได้กดใช้ Chrono Boost ด้วย มันจะออกช้านะฮะเนี่ย ช้ามากด้วยนะ โอเคมาแล้วนะฮะลำแรกใช่ไหมเอ่ย ฝั่งสีแดงโอ้ไม่ใช่นะ มีอยู่แล้ว3ลำอ๋อนี่ไงตรงนี้ จริงๆต้องใช้ Chrono Boost นะ คือควรใช้นะครับ Nexus เนี่ยคือ Energy มันจะเต็มแล้วอะ <laughs> ทำไมเขาไม่ใช้โอ้เกมยืดเยื้อแล้วนะฮะเนี่ยจังหวะนี้ แล้วฝั่งสีน้ำเงินว่าไงฮะ ขยายฐาน 1 2 3 4 5 โอ้โห5ฐานนะครับ ดูทรงแล้วเกมนี้น่าจะแบบเล่นชิวๆกันนะ แต่ว่าผู้เล่นทั้งสองคนนี้อยู่ในลีก Diamond กันทั้งคู่เลยนะ โอเค ส่ง Zergling ไปตายเล่นก่อนนะ ยังไม่ได้ทำ damage เลย เรียบร้อย นั่นแหละครับ มาดูลีก Diamond สู้กันนะฮะ เป็น Zerg ปะทะ Skytoss นะฮะ late game แน่นอน คิดว่าน่าจะถึง late game อยู่นะ เพราะว่าอย่างที่บอกเขายังไม่ใส่กันเลยนะจังหวะนี้ มี Hydra ถ้ามี Hydra แล้วจริงๆ ต้องมีนี่ไง Spire มาแล้วนะครับ โอ้โหนึกว่าจะไม่มาซะแล้วนะ อัปเกรดบวก1พลังโจมตีภาคอากาศ เรียบร้อยครับผม เอ้ยยังไม่เรียบร้อยนะกำลังมานะครับพูดผิด ตรงนี้ Speed Hydra research อยู่กำลังจะเสร็จแล้วนะฮะ กด Roach มาเพิ่มเติมอีกนะครับ โอ้โห Hydra ฝูงใหญ่มาก เข้าไปแป๊บเดียวนี่คือผมว่าร่วงหมดนะ แล้ว Hydra นี่มันเป็น unit ที่ DPS มันค่อนข้างสูงนะ ผมว่า composition นี้ก็น่าสนใจอยู่นะ ส่ง Roach ไปแทงนะฮะ แล้วเอา Hydra ยิงจากแนวหลัง ถ้าเจอพวกCarrier Void Ray พวกยาน พวก unit ภาคอากาศมานี่ก็ดึง Roach หนี แล้วก็ให้ Hydra สวมแทนประมาณนี้นะ คิดว่าน่าจะโอเค ตรงนี้ unit ภาคพื้นดินฝั่งสีแดงนี้น่าจะมีแค่ Stalker แค่ 2 ตัว จริงๆด้วย โอ้ Interceptor 48 ลำแล้วนะฮะ <laughs> ตรงนี้ว่าไงครับ Cyber Core อัปเกรดบวก 1 เกราะนะฮะ พลังโจมตีอ๋อพลังโจมตีไปแล้วนะ เฮ้ย มี Forge ด้วยเหรอ อ๋อ นี่ไง Forge ลืมเห็น โอเค ลง gateway เพิ่ม ลักษณะนี้เนี่ยต้องมี Twilight Council โอเค มีอยู่ มี blink ไหม ไม่มี blink นะฮะ โอ้โห เล่นอะไรครับเนี่ย มีการลง Robotics Facility ไปด้วยนะครับ คิดว่าฝั่งสีแดงเนี่ยคือเอาทุกสายแล้วนะฮะจังหวะนี้ <coughs> แล้วยังไงครับ สีน้ำเงินตรงนี้เอามาเปิดทางนะฮะอ๋อตรงนี้มีหินขวางหรือคุณจะเก็บแร่ก็ได้นะ แต่ถ้าตีหินออกเนี่ยก็ดีอยู่ตรงที่มันทางมันจะกว้างกว่านะ แถมมีพุ่มไม้ไว้บดบังด้วยช่วงสั่งสมกำลังนะ อาจจะดูน่าเบื่อไปหน่อยนะผมว่า <laughs> ตรงนี้ Viper มาแล้วนะครับกำลังดูดเลือด Hatchery อยู่นะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานนะ Energy แล้วตอนนี้ก็มีการกด Corruptor มาอีกฝูงหนึ่งใหญ่ๆเลยนะ ผมว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงเขาไม่ scout ไม่ทำอะไรเลยนะโอ้โห คือสิ่งที่เห็นเห็นอยู่แค่นี้นะฮะ คือมั่นใจมากเลยนะครับ ว่าตัวเองจะชนะนะสุดๆเลยนะครับ โอเค The merging is complete นะฮะ การรวมร่างเสร็จสมบูรณ์มาแล้วนะครับ Archon 2 ตัว ว่าแต่เขาเล่นสายอะไรวะเนี่ย High Templar นี่ไง โอเค ใช่จริงๆด้วย แต่ว่า ควรที่จะมีPsionic Storm นะฮะ ผมคิดว่าฝั่งสีแดงควรที่จะรู้ได้แล้วนะฮะ คือเขาไม่มาบุกสักทีเนี่ย ฝั่งสีน้ำเงินไม่มาบุกสักทีเนี่ยกองทัพเขาต้องใหญ่มากๆนะ ต้องคำนวณล่วงหน้าไว้อย่างนี้เลยนะ ซึ่งมันก็ใหญ่จริงๆแหละนะฮะเพราะฉะนั้น Psionic Storm เนี่ยจำเป็นนะครับผม เพราะยังไงคุณจะต้องเจอกองทัพ Corruptor แบบมหาศาลแน่นอนฮะ แล้วก็มี Viper ด้วยนะฮะ เอา High Templar มาทำ feedback นะฮะ เรียบร้อยครับ ผมว่า Viper น่าจะไม่ถึงตายนะ แต่ก็เสียหายเยอะอยู่ แต่ตอนนี้นี่ฝั่งสีน้ำเงินกำลังจะเข้ามานะฮะ ณ จุดนี้แล้วก็โอ้โหมีเสียงมอไซค์แถวบ้านอีกแล้วนะฮะ ขออภัยนะครับ ถ้าเสียงมันเข้าไมค์นะฮะแล้วตรงนี้Archon แตกหนึ่งเรียบร้อยครับ unit โจมตี area damage หายไปหนึ่งแล้วนะ เหลือหนึ่งโอ้ยไม่ใช่สิหนึ่งสองสามโอเคมีอยู่3ตัว ได้อยู่นะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ โอ้โห Parasitic Bomb อัดเข้าไปนี่คือบันเทิงแน่นอนฮะ ตรงนี้ Viper ดึงมาเรียบร้อยครับ Corruptor ทำหน้าที่ดีมาก Archon แตกเรียบร้อยครับผม โอ้โหแล้ว Hydra ก็แตกด้วยโอ้ยฝั่งสีแดงไม่น่าเชื่อนะฮะสีน้ำเงินเขาไม่ snipe อ่ะ ถ้าสีน้ำเงินสั่ง snipe แบบเรียงทีละลำทีละลำเนี่ย ผมว่าบุกได้อยู่นะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะพัง carrier ฝูงบินนี้ได้แน่นอนนะ แต่ว่าตอนนี้เขา warp High Templar ลงมาแล้ว 4 ตัว ตอนนี้กลายเป็นว่าฝั่งสีน้ำเงินต้องถอยก่อนนะฮะ เอาจริงๆนี่จำนวนไม่พอนะ สีน้ำเงินต้องอาศัยจำนวนเยอะกว่านี้นะครับ อาจจะเล่นแบบให้มัน max ไปเลยนะฮะ 200 เลย ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ กองทัพไปอยู่ไหนหมด มี Queen 6 ตัว Viper 2 Corruptor มาแล้ว Zergling 2 ตัวอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ กด Zergling มาอีก 40 ตัว โอ้โห เยอะมาก จริงๆ ส่ง Zergling ไปล่อให้ carrier มันไปโฟกัสที่ตัว Zergling ก็ได้นะ แล้วก็เอา Corruptor เข้าตามประมาณนี้ แต่ว่าถ้าหากว่าฝั่งสีแดงเขา เล่น Psionic Storm ด้วยนี่ก็ GG แน่นอนครับ ฝั่งสีน้ำเงิน ยากแล้วนะฮะ carrier ฝูงใหญ่ขนาดนี้ แถม High Templar มาเสกฟ้าผ่าลงด้วยนะ แล้วก็ยังไงฝั่งสีแดงสร้าง carrier มาเพิ่มเติมอีก 3 ลำนะฮะ <coughs> โอ้โห เกราะบวก 2กำลังมาด้วยนะ สีน้ำเงิน ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่คือขึ้น damage บวก 3 ไปแล้วนะครับผม แต่ไม่บุกสักทีนะฮะ ตอนนี้คิดว่าบุกเข้าไปก็คงจะ แพ้อยู่นะ ตรงนี้ Corruptor ฝูงใหญ่จำนวนจะพอไหมครับเนี่ย อาจจะพอก็ได้นะฮะลองดูครับ ลองดู ตรงนี้ Zergling วิ่งนำไปก่อนนะฮะ จริงๆกองทัพถ้าจะบุกในลักษณะแบบนี้เนี่ยต้องให้มันรวมตัวกันเป็นกระจุกนะฮะ แล้วค่อยบุกเข้าทีเดียว แล้วจริงๆอ่ะควรที่จะขยาย creep ด้วยนะครับ ของสีน้ำเงินขยาย creep ช้าอยู่นะฮะ เหมือนกับว่าขยายเต็มที่แค่นี้นะฮะ แล้วก็ ลืมหรืออะไรก็ไม่ทราบนะ ดูตัวว่าตอนนี้ปะทะกันแล้วนะฮะ อย่างหนักหน่วงเลยนะครับ โอ้ carrier โดนดึงมา เรียบร้อย จริงๆมันต้องมีตัวคอย snipe ด้วยนะ นี่อย่างนี้นะฮะ ก็โอ้โห Corruptor Parasitic Bomb เข้าไปอีกนะ มี Archon คอยทำ area damage อีกนะฮะ แล้วไงครับ Corruptor แตก อื้อหือ ตรงนี้ โอ้โห ฝั่งสีแดงถอยมาเติม shield ก่อนนะฮะ โอ้ เสียหายหนักนะครับ ทั้งสองฝ่ายเลยนะ <laughs> แต่ว่าฝั่งสีแดงนี่ยังดีนะ ที่มี carrier เหลืออยู่นะ นี่ แล้วก็กดมาเพิ่มอีกนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ 14 นาทีครึ่งแล้วนะครับผม ก็ ยาวๆไปนะฮะ ตานี้ยาวแน่นอนครับผม โอเค ว่ายังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินก็ Corruptor มาอีกแล้วนะ เป็นฝูงใหญ่เลย แต่คิดว่าคงไม่ต่อไป Broodlord แน่นอนนะฮะ ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ Broodlord นะ แต่ว่า Corruptor เยอะๆนี่จำเป็นนะฮะ และที่สำคัญควรจะขยาย creep ครับ อย่างที่บอกนะฮะ เพราะยังไงคุณก็ต้องเล่น Hydra นะ มี speed Hydra ก็ดีนะ แต่ว่าถ้าขยาย creep มันก็จะ speed เยอะกว่านี้นะ โอเค จังหวะนี้มาตัดกำลังทรัพย์ก่อนเลยนะ โอ้ ฝั่งสีแดงขยายฐานมา 1 2 3 4 5 6 6 base แล้วนะ เล่นเหมือน Zerg เลยนะ ขยายฐานอย่างไวเลยนะ แล้วแบบนี้เนี่ยจริงๆฝั่งสีน้ำเงินนี่ควรที่จะทำอย่างนี้นะเป็นการกระทำที่ถูกต้องนะครับคุณควรที่จะไปตัดกำลังทรัพย์เขาก่อนนะไม่ใช่บุกเข้าไปตรงๆนะ ประเด็นก็คือบุกเข้าไปตรงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเขาป้องกันได้เนี่ยเขาก็จะสร้างกองทัพขึ้นมาใหม่ได้อย่างรวดเร็วนะ ประมาณนี้แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินเขาเข้ามาได้ยังไงวะเนี่ย โอ้สีแดงอ๋อสีแดงดึงกองทัพมากัน base นี้เนาะ โอเคไม่มีอะไรกัน base นี้เลยนะแล้วสีแดงเขาเล่นยังไงเนี่ยฮะขออนุญาตดูมุมมองซิโอ้โหลงป้อม ตรงนี้ยังไงไหลเข้ามาที่ base หลักแล้วนะโอเคใน base หลักมี carrier อยู่นะครับ แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็มาเข้าที่ base นี้อีกนะฮะ base เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ1 2 3 4 5 6น่าจะ base 6นะครับผม เรียบร้อย โอเคไม่มีการใช้ caustic spray ด้วยนะนี่ skill พ่นน้ำเมือกเอาแบบใช้แล้วโอเค ตามนี้นะโอ้แล้วมี cooldown ด้วยนะ cooldown แป๊บเดียวนะฮะไม่นาน แต่ zergling ตรงนี้ว่าไงฮะต้องส่ง Zealot มาเคลียร์นะฮะโอ้โหเรียบร้อย โอ้มันมีกระดูกสันหลังกระดูกซี่โครงให้เห็นด้วยสมจริงดีนะฮะโอเค ตามนี้ แต่ว่าดูจากรูปเกมแล้วตอนนี้นี่คือฝั่งสีแดงนี่แทบจะออกจากบ้านไม่ได้เลยนะแล้วตอนนี้คือบ้านหายไปแล้วหนึ่งบ้านนะ และบ้านต่อไปก็คงจะเป็นบ้านนี้แน่นอนครับผม เข้ามาตรงนี้ยิงอะไรทิ้งไม่ทราบดูแต่ว่า snipe ไปที่ Nexus ก่อนเลยนะ แล้วก็ยังไงครับบึ้มนะฮะเรียบร้อยฝั่งสีแดงมาช้าไปนะครับ น่าจะใช้ recall นะ <laughs> แต่ก็ไม่แน่นะ recall มาแล้วอาจจะโดนเก็บหมดก็ได้เอ๊ะแต่คิดว่าน่าจะรอดอยู่หรอกเพราะว่าสีน้ำเงินเมื่อกี้กองทัพนี่เล็กอยู่นะ แต่ตอนนี้กองทัพใหญ่แล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ขยายคลิปด้วยนะเหมือนเดิมเลยนะฮะ โอ้โห อะไรครับเนี่ยแล้วตรงนี้ว่ายังไงครับมา บินอ้อมมาตรงนี้วิ่งมาตรงนี้ไม่เจอนะครับฝั่งสีแดงอยู่นี่หมดเลยนะสีแดงเอ้ยผู้เล่น Diamond จริงเหรอครับเนี่ยทำไมฝีมือ แปลกๆนะ โอเคตรงนี้แตกไปอีกหนึ่ง ตรงนี้ว่าไงครับ carrier เอาหายไปไหนแล้วฮะโอเคแตกไปแล้วนะตรงนี้ กำลังตามหลังมานะครับส่ง Zergling ไหลเข้าไปก่อนนะครับจังหวะนี้มาหาตัวเก็บแร่ไม่มีแล้วนะครับโอ้มีอยู่นะกระจุกหนึ่งตรงนี้ไม่ได้เก็บด้วยนะ ส่วนตรงนี้ก็ปะทะกันอย่างหนักหน่วงนะครับฝั่งสีน้ำเงินก็ถอยค่อยๆถอยออกมานะตรงนี้ ไม่ครับ Corruptor snipe ไปที่ carrier เลยใช่ไหม โอ้โหแล้ว carrier เกราะบวก2แล้วมี plasma shield บวก3ด้วยนะแข็งแกร่งมากเลยนะ แถม damage บวก3ด้วยนะตอนนี้เกราะโอเค เกราะอากาศยานบวก3กำลังมานะครับของฝั่งสีแดงนะกองทัพสีแดงตอนนี้นี่คือไปไกลอยู่นะ ตรงนี้ว่าไงฝั่งสีแดงมาแล้วนะครับ อู้ตรงนี้มีจรวดขีปนาวุธด้วยเฮ้ยเพิ่งสังเกตเห็นนะเนี่ย จริงๆแบบนี้ก็มา cast หลายรอบแล้วนะเพิ่งเห็นนะโอ้แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินยังไงครับอุ้ยวิ่งผ่าน หน้ายานอย่างนี้เลยนะฮะแตกสิครับโอ้โห ก็รอดอยู่นิดนึงแต่ เพราะสีน้ำเงิน จังหวะนี้นี่คือสีน้ำเงินนี่ อาจจะต้อง GG นะฮะจำนวนน้อยเกินไปนะครับ unit สู้ไม่ไหวนะครับ โอ้โหฝั่งสีแดงนี่คือไม่ scout ไม่แทบไม่ทำอะไรเลยนะฮะรีบ เร่งขยายฐานเก็บทรัพยากรขึ้น อากาศนะฮะเรียบร้อยครับผมแต่ก็มาดูกันนะฮะอาจจะพลิกก็ได้นะครับ แต่สถานการณ์ตอนนี้คาดคะเนด้วยสายตานี่คือ ฝั่งสีแดงได้เปรียบนะฮะอันนี้อะไรวะเนี่ย Archon Psionic Shockwave นะฮะ ถ้าโจมตีมันยิงเป็นพลังงานไฟฟ้าไปช็อตกว่าจะแตกนะก็ปล่อยมันไปแต่ตรงนี้นี่ อย่างอลังการเลยนะครับปะทะกันแล้วนะครับโอ้โห Corruptor snipe ทีละลำทีละลำเลยนะ นี่แหละครับวิธีฆ่า carrier ฝูงใหญ่ที่ถูกต้องนะฮะคุณต้อง snipe ไปทีละลำนะตรงนี้ต้องเอา Hydra เข้ามาช่วยแล้วฮะจริงๆ Hydra นี่ควรที่จะเข้ามาตั้งนานแล้วนะครับโอ้โหแล้ว damage มันไม่พอแล้วฮะจังหวะนี้เรียบร้อยครับฝั่งสีน้ำเงินหายนะครับ แต่นะครับมี Queen ช่วยก็แทบไม่ได้ช่วยอะไรนะแล้วตรงนี้ดึงตัวเก็บแร่มาด้วยดึงมาทำไมครับเนี่ย โอ้โห เสียหายหนักเลยนะฝั่งสีน้ำเงินแล้วเขาก็ยังไม่ GG ด้วยนะโอ้โหอุตส่าห์ขยายฐานมาถึง แร่ทองแล้วอ่ะ เสียดายจัง ตรงนี้ว่าไงครับ base นี้ก็บึ้มไปอีกนะฮะเรียบร้อย โอเคแตกตามกันไป Corruptor บินมาแล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเขาเหลืออะไรเนี่ย Roach 1ตัวส่งมาโดนป้อมยิงอัดเข้าไปนะฮะบึ้มเรียบร้อยมี Corruptor เหลืออยู่แค่3ตัว Hydra 14โอ้โหแล้วกว่าจะเดินมาถึง แล้วการเดินทางของ unit เนี่ยมันไกลนะฮะเพราะว่าสร้างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะฮะกว่าจะมารวมตัวกันได้นะครับ เนี่ยก็โดนเก็บไปทีละตัว2ตัว3ตัวนะแบบนี้มันจะหายไปเรื่อยๆนะตรงนี้ Corruptor มาแล้วเฮ้ย มีแววอยู่นะตอนนี้เหลือ carrier อยู่4ลำ และในขณะเดียวกันฝั่งสีน้ำเงินก็ไม่ยอมแพ้นะครับส่ง Zergling เข้าไป harassment นะครับตอนนี้ base 2ยังเก็บแร่ไม่หมดเลยนะโอ้โหโดนป่วนบ่อยมากนะตรงนี้ carrier ก็มาอีก1ลำนะฮะ เขาจะเล่น base trade กันหรือเปล่าฮะ เป็นไปได้อยู่นะเนี่ย ตรงนี้โอเค supply block เรียบร้อยนะครับฝั่งสีน้ำเงินนะฮะแต่ว่ากด Hydra มาแล้ว12ตัวนะ คือถ้าหากว่ากดสร้างมาแล้วเนี่ยแล้ว supply block เนี่ยมันก็ยังสร้างต่อได้นะ บอกไว้เผื่อมือใหม่เข้ามาดูนะ มันจะไม่ cancel นะครับ ตรงนี้เอามายิงโอ้ยิง spire ก่อนเลยนะเอ้ยใช่ไหมอ๋อใช่นะโอเคบึ้มไปแล้วนะหอคอย แตก Roach Warren แตก ยิง Queen ก่อนเอายังไงครับมี Hydra มาแจมอุ้ยดักหน้าดักหลังเรียบร้อยครับร่วงไป1ลำ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ base นี้ยังอยู่นะฝั่งสีน้ำเงินก็คงต้องโฟกัสตรงนี้อยู่ใช่ไหม โอเคตามนั้นแล้วตรงนี้โอ้ supply block สีน้ำเงินสร้าง unit เพิ่มไม่ได้นะครับ supply block นะครับ Overlord ไม่ตายด้วยเลือดเหลือ6ตรงนี้แก๊สแตก เรียบร้อยครับผมตรงนี้ฝั่งสีแดงมี unit เข้ามาเคลียร์อ๋อ carrier ที่สร้างใหม่นะ ตรงนี้ลง base ใหม่เลยนะครับผมเพื่อความ รุ่งโรจน์หรืออะไร <laughs> นะฮะ พูดไปเรื่อยนะ ประมาณนี้เอาแล้วฝั่งสีแดงคุณไม่ยิงต่อแล้วครับโอ้ย ยังไงเนี่ยแล้วสีน้ำเงินตัวเก็บแร่นี่เขาเหลือกี่ตัวเหลืออยู่38ตัวโอ้โห แล้วมันกระจายกันด้วยนะ ตรงนี้เอาว่ายังไง ได้อยู่นะฮะ ฮัลโหล โอเค ค้าง สัญญาณกลับมาแล้วนะฮะ ค้างไปแป๊บหนึ่งนะฮะ ขออภัยครับผม ตรงนี้ เอ้ย ยังไงครับ เข้ามาแล้ว แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดง ค่อยๆวิ่งมานะฮะ โอเค สีน้ำเงิน Zergling โดนป้อมยิงตายหมดเรียบร้อยครับผม แล้วสีแดงจะทำยังไงต่อครับทีนี้ ตอนนี้มันก็ 22 นาทีแล้วนะฮะ น่าจะเผด็จศึกได้แล้วนะ จริงๆอ่ะ ไอ <coughs> ตอนที่ส่ง carrier ไปบุกเมื่อกี้ ตอนที่มายิงเนี่ย ยิง Roach Warren เกือบพังเนี่ย จริงๆบุกต่อเลยก็ได้นะ ยิง Roach Warren แตก แล้วก็ Infestation Pit ต่อด้วย Hydralisk Den นะฮะ แต่เพิ่นเมื่อกี้เนี่ย Hydra มันออกมาพอดีนะครับ ฝั่งสีแดงก็เลยดึง carrier ออกก่อนนะฮะ กลัวมันพัง กลัวมันพัง นะฮะ ประมาณนี้ <laughs> แต่ตรงนี้ว่ายังไง ฝั่งสีแดงก็เก็บแร่อย่างชิวๆเลยฮะ แล้วจังหวะนี้ถ้าฝั่งสีแดงไม่รีบเผด็จศึกเนี่ยเขาจะฟื้นคืนชีพกลับมานะ ฝั่งสีน้ำเงินถึงแม้ว่ามันจะยากหน่อยก็เถอะนะ แต่ตอนนี้นี่ไงเขามาแล้วนะ Hydra ฝูงใหญ่เลยฮะ ก็เข้ามาตรงนี้ snipe ไปที่ Pylon นะ โอเค แล้วก็ยิง Nexus ต่อนะครับ อย่างนี้เลยนะ แล้วก็ตูมเรียบร้อย เป้าหมายคือ Nexus และตัวเก็บแร่นะฮะ นี่ เท่านี้ก็เพียงพอนะครับ โดนแตกไปทีละตัว 2 ตัว สรุปก็หายไปหลายตัวอยู่นะ ตรงนี้ฝั่งสีแดงเข้ามาแล้วนะ แล้วตรงนี้อะไรวะเนี่ย Zergling ไล่แทะ probe โอ้โห โอเค ตรงนี้ฝั่งสีแดง เอ้า อ๋อ ตรงนี้ เคลียร์ได้แล้ว โอเค ขึ้นมาบนนี้ต่อนะฮะ ปะทะกันแล้วครับ อย่างหนักหน่วง ตรงนี้ Hydra ยังไงครับ Hydra snipe ไปที่ carrier โอ้โห แต่จำนวนมันน้อยไปนะครับ มันไม่พอนะฮะ แล้ว carrier บวก3ด้วย ทั้งโล่ทั้งเกราะนะฮะ เรียบร้อย โอ้โห ฝั่งสีแดง เอ้ย สีน้ำเงินนะฮะ คุณแดนนะครับ บอกไซ แปลว่า อะไรนะ ถอนหายใจนะ ก็แบบ แต่ก็กดยอมแพ้ไปในที่สุดนะฮะ คือยังไงก็ต้องยอมแพ้อยู่แล้วครับ ตัวเองแบบสร้างกองทัพขึ้นมาสู้ไม่ทันนะ คำว่าไม่ทันนี่คือไม่ทันจริงๆนะฮะ นั่นแหละครับ แล้วก็ปล่อยให้ฝั่งสีแดงฟาร์มจนแบบขึ้นบวก3ด้วยนะฮะ ไม่สามารถที่จะไปขัดขวางเขาได้นะครับ สุดท้ายก็ต้อง ยอมแพ้ไปนะ ทำให้ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณโอโนส ฝั่งสีแดงนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ